ไฮไลท์จ้า
ใส่
อันนี้คือไส้หวานเป็นไส้มะพร้าวอ่อนแล้วก็
รอง
ไปคั่ว มีมีใส่อะไรใส่อะไรบ้างเนี่ย น้ำตาลอะไร น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลอะไร
ตาลน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บมะพร้าวอ่อน
น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บมะพร้าวอ่อนแล้วก็ถั่วลิสงใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องงาด้วย
แล้วก็ใส่งา ไม่ได้เห็นอย่างเนี้ยก็ค่ะ
ขนมหมกค่ะ
ขนมหมก
พรุ่งนี้จะเป็นวันอย่าง
ออกพรรษาค่ะ
ออกพรรษา ออกพรรษาแม่ครัวพุ่นอ่ะสี่คนนะเนี่ยสี่คนเลยจ้ะ
สี่คน
เจ้าจะมี
สี่คนอ้ายมาสี่คน
อันนี้ขนมหมก
ใส่หวาน
<laughs> อันนี้ขนมหมกไส้หวาน
เขาถ่ายคลิปยังไปร้องเพลงอยู่
ขนมเทียน
อ้าวลองได้
อ้าว
เรียวเนาะ
ขนมหมก
ขนมหมกคนอีสานเอิญแต่ว่าคนไทยเอิญขนมอย่าง
ขนมเทียน
เทียน
เออ คนไทยเรียกขนมเทียนไส้หวาน
เทียนใส่หวานขนมเทียนไส้มะพร้าว
อันนี้ขั้นตอนการนวดแป้งนะคะ ใช้เวลานวดประมาณกี่นาทีคะเนี่ย
เป็นชั่วโมงแล้ว
สอง
ฮะ
ชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมง
เป็นชั่วโมงแล้วอากาศชั่วโมงแล้ว
ไม่ปกติอ่ะต้องใช้
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ตอนนี้นางนวด อันนี้คือเขาว่าง เขาก็เลยเล่นแป้ง
<laughs> วันนี้ล้อใบตองเออนี่ไงใบตองตัดแล้ว อันนี้เตรียมใบตองก่อนตากแดด
ค่ะ ไล่ไล่ไล่แขกไม่ได้รับเชิญหน่อย
แมงวัน อันนี้นะคะไฮไลท์จ้า
ใส่
อันนี้คือไส้หวานเป็นไส้มะพร้าวอ่อนแล้วก็
รอง
ไปคั่ว มีมีใส่อะไรใส่อะไรบ้างเนี่ย น้ำตาลอะไร น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลอะไร
ตาลน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บมะพร้าวอ่อน
น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บมะพร้าวอ่อนแล้วก็ถั่วลิสงใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องงาด้วย
แล้วก็ใส่งาด้วยหอมมากเลยจ้า
ให้มันเล่นสักวันแล้วก็มันไปมันกำลังเล่นเด้งดึงอยู่เดี๋ยวมันสิไปดอก
แล้วก็จะมีมี
ไปเบิ้งออกไปเบิ้งเปียง
ข้าวต้ม ข้าวข้าวเอ้ยอันนี้เขาเรียกขนมหมก
ข้าวต้มใบมะพร้าว
แล้วก็จะมีข้าวต้มใบมะพร้าว อันนี้จะเป็นพวกกันที่ว่ายุสุริมนั่นบ่เฮ็ดเนาะ
เออ
ส่วนมากอะบ้านเฮากะ เฮ็ดได้อยู่คันผู้ใดเคยเห็นอยู่ทางพุ่นน่ะ
อืมเขาอยู่กับเอได้ดอก
ต่อไปก็ขนมมะพร้าว
โอ้โห อันนี้อันนี้ซ้อมใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้ซ้อม ซ้อมห่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการห่อนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน
อันนี้เตรียมเตรียมหม้อ
เอออันนี้คือเตรียมนวดแป้งนวดอะไรไว้นะคะ นี่ บ้านๆแต่อร่อย เดี๋ยวพามาดูขั้นตอนการห่อนะคะ
เดี๋ยวใส่มาดิ
อันนี้คือเราจะห่อขนมหมกก่อนนะคะที่คนไทยเรียกว่าขนมเทียนค่ะ
เออมันเล่นจบแล้วว่ามันไป มันกำลังเล่นอยู่
นี่นะคะ
มันขอเงินไปว่างันไปเล่นทั้งสองน่ะ
นี่
แป้งทำไม
แป้งมันทำไมเป็นแบบว่าเหลวๆนิดนึงนะคะ
มันยังไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่ถ้าอันนี้ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็ถ้ามันสุกมันก็เสียนี่เนาะนิ่มด้วยเนาะ
แมน
นี่ใส่ไปเลย นี่นะคะห่อแบบนี้จ้ะบ้านเรา
หมดเล ย เราแบบง่าย
แล้วก็เทน้ำมัน มันต้องมีน้ำมันหล่อลื่นไว้ก่อนนี่นี่น้ำมันแล้วก็ใส่ใบตองเนาะใช่ไหม
แล้วแล้วๆแล้วเราก็วางลง
เอาช้อนมาให้หน่อยนะคะ
เอาคนวางลงแล้วคนห่อใบตองก็ห่อสิคะ
มา เดี๋ยวห่อ
มาสวยๆแล้ว
ห่อสวยๆห่อให้ดูนะคะ
ให้ดู
อืมเขาก็จะวางใส่น้ำมันก่อนเพื่อที่แบบ
พี่นางอาบน้ำอยู่เขาเดียว
อ้าวไม่มีช้อนตักอ่ะช้อนมา
ว่าเวลาเราแกะ เวลาเวลาเราแกะกินอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องให้มันติดใบตองอ่ะ เวลาแกะเวลามันสุกอ่ะ
นี่เลย แล้วก็พับไป
นี่ พับแบบนี้
พับไป พับไป
ห่อขนมเทียน
เอาม้วนเข้าไป
เสร็จแล้วก็วางใส่ซึ้ง โอเค
อืม
นี่นะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวก็จะช่วยกันห่อ ห่อเสร็จก็จะเอาไปไปนึ่งเนาะ นึ่งประมาณ กี่นาทีเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ถึง ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนี่นะหนึ่งเทียน
ก็สุก
ประมาณยี่สิบนาที
อืม ตอนนี้ก็จะช่วยกันห่อก่อนเนาะ
ต้อง ถ้าไม่ช่วยกันมันก็จะไม่เสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพามาดูขั้นตอนการห่อ ใบมะพร้าว แล้วเราก็จะมาดูว่ามันสุกแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ทำแบบนี้เลย
ตามันจะสวยเลยหน้าตามันไม่สวย
อืม พรุ่งนี้ก็จะออกพรรษาแล้วปีหกห้า
ของปลัดของปลัดยังยังเละของข่อยละ
ของมองได้ละมันโมเมนตัวนี้อันนี้ที่เขาว่านั่นแต่ยังว่าโมเมนตัวนี้อ้าวตัวใดตัวนี้มันไปนั่งมีสองหน่อยนี่ มันเป็นตาแม่เขาไม่ได้ผม
ว้าว ตอนนี้ก็กำลังห่อข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการห่อข้าวต้มใบมะพร้าว โอ้ อันนี้ยายเหนียงนะคะ คนอ่ะ โอ้เสียนขนาดเลยวะ
เสียนไปเสียน
บ่บ่บ่ว่าเสียนยอให้ได้ถ่ายคลิปได้เลยวะ
เสียนเนาะ
เซียนขนาดเลยค่ะ
ไปทายแต่บุนะน้ำหน่อยจกเลย <laughs> มาทายพูดเฮ็ดไปแม่
จะมาทายแล้วมันว่าอยาก จะมาทายแม่แล้วมันว่าอยาก
ทายพูด
นี่ค่ะ
ทายพูด น้ำ
เอาลองมาอีกอันนึง
ผู้นี้ฝึก
เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเดี๋ยวก็จะมาเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันกับข้าวต้มอะไรนะ เดี๋ยวเปิดข้าวขนมหมกก่อน อันนี้ข้าวต้มใบมะพร้าว ใบตองมาบ่เป็นตะพอเลยค่ะ
อ๋อ คนหลายอยู่ดอก
พอจังไดเขาเหลืออีกตั้งเครื่องกับครูเนาะ
เขาบ่เขาเฮ็ดแต่แค่ต้อง
ไปแต่มา
เขาสี่กิโลเนาะ
พอดิ
มากินเฮ็ดนี้ทำได้ก็เฮ็ดทำนั่นล่ะ
อันนั้นกันหนึ่งกินนั่นตัว
ห่อไปวัดนี่นะพี่น้องแต่ว่ากับห่อกินน้ำ ห่อไปวัดออกพรรษา
ห่อไปหยัง
มือมืออันมือสมานฝึกหัด
อืม โอ้
มือสมังว่าเป็นมือสมาน
มือสมานฝึกหัด
ดูนะ
มือนี่ฝึกหัด
นี่นะคะ
เรากับบ่ปิด
มือสมังมือฝึกหัด
พูดกับบ่ปิด
ตาหัวเก่าที่เนี้ยโคกโคกแล้ว
โอ้โอวางไปพุ่นวางไป
สุกแล้วค่ะเราจะมาดูหนึ่งอันว่าจะหน้าตาเป็นยังไง เปิดเลยค่ะ
วันนี้เราจะได้ตัดคลิป
<laughs> ขนมเทียนขนมหมก
บ้านบ้าน
ใส่ใบเตยใช่ไหมเนี่ย ใส่ใบเตยไหม
ไส้หวาน
ใช่แล้วใส่ใบเตยค่ะ
เออ แกใส่เลย
วันนี้จะสอบไป
แกใส่พร้อมเตะ
โอ้ยก็สวยแท้
เอาใส่เอาพร้อมเตะค่ะ
เออ พี่เบิ่งกันน่ะ ใส่มันเป็นแต่แซ่บบ่
บ่ทันสุกปานไหนเด้อนี่
สุก ยังความว่าบ่ สุกค่ะ สุกมันเป็นสีนี้ล่ะค่ะ สีใบเตยค่ะ
จะบอกสวย
อร่อยเนี่ยเห็นไหมโอ้โห ไส้น่ากินมากเลย
นี่หน้าเตยเหรอ
สีใบเตยค่ะ นี่ข้าวต้มใบมะพร้าว
ข้าวกำลังต้มอยู่
สุกแล้ว
ร้อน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 
สุกหรือเปล่าอัน เมื่อกี้นี่สุก
ขนมหมกสุกแล้วเดี๋ยวถ้าข้าวต้มมันไปนี่ละ จะน้อยกระเทียม
เปิดเลย โอ้ฮอนฮอนโอ้ยเป็นจะแซ่บเถียกล้วยกันใหญ่พี่น้อง คุณน่ะ
ว่า
คนแก่แก่บ่เป็นพี่น้อง
อืด
ร้อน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 
โอเค ร้อนพอแล้ว
คนแก่นี่ ถ้าแก่
นี่ไง โอ้โหข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ
ถ้าแก่ก็สิได้สอนที่พี่น้องแต่สีใบตองก็ได้แก่ได้สอนพี่น้อง
ซีกใบตองก็ได้ซ้อนกัน ตัดใบตองกันห้อนกันนมมก นี่นะคะ คนนี้นะคะฉีกใบตองก็ได้สอนกันค่ะ
แจกข้าวต้มก็ได้สอนนะคะแจกข้าวต้มน่ะคนเนี้ยแจกข้าวต้ม
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว
ไม่รู้ว่ากินน่ะจะได้สอนมันกินหรือเปล่ามันกินแล้วนะคะตอนเนี้ยมันใส่ปาก
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เฮ้
ร้อน
อร่อยหน้าตา
ร้อน ร้อน
แก้ว ก่อนเนี่ยอร่อยก็นะห้อน
มันร้อนมันร้อน
โอเค เดี๋ยวก็แบ่งปูดกันนะคะสี่ปูด เสร็จแล้ว
อย่างพูด